หนึ่งความลับทำให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่คุณจะรักตัวเองมากที่สุดครับ ครูบาลอนอยากจะบอกคุณนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คุณควรจะดูแลสิ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นเรื่องของคุณโดยเฉพาะ สิ่งนั้นก็คือความสุขของคุณครับ หลายๆคนนะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับความสุขของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่ ความสุขของเพื่อนคุณ ความสุขของคนรักคุณ หรือความสุขของคนในสังคม เราหลายๆคนนะครับ จะไม่กล้าทำในสิ่งที่เรามีความสุข คุณเคยเป็นไหมครับ ครูบาลอนเคยเป็นนะครับ เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว เรารู้สึกว่าเราจะต้องตั้งใจเรียน เรียนให้มันได้เกรดดีๆ เพื่อที่จะทำให้พ่อกับแม่เรามีความสุข แต่ตัวครูบาลอนเองไม่ได้มีความสุขกับการเรียนครับ ครูมีความสุขกับการลงมือทำ ครูรู้ว่าการเรียนรู้ในโรงเรียนนะครับ มันคือของแถม ครูต้องไปเรียนรู้ในชีวิตจริง นี่คือสิ่งที่ครูบารอนชอบ พอครูตัดสินใจครับว่าการเรียนรู้ที่ครูชอบมันคืออะไร ครูมุ่งไปสู่เส้นทางนั้นเลย แล้วคุณรู้ไหมครับ เวลาที่ครูบารอนนะครับ ใช้ชีวิตเป็นตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข ครูรู้สึกเลยว่าชีวิตครูมันมีความหมาย ปี สองพันยี่สิบสอง ครูบารอนอยากให้คุณนะครับ ทำให้ชีวิตตัวเองมีความหมายด้วยการทำทุกสิ่งที่คุณมีความสุข และที่สำคัญคือมันต้องถูกศีลธรรมด้วยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะ โอเคป่ะ เราทุกคนสามารถมีความสุขในสไตล์ของตัวเราเองได้ โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นครับ อย่าให้ใครก็ตามมาวางกรอบให้กับชีวิตเรา เพราะหลายๆ ครั้งครับ เราอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียถูกไหมครับ เราก็จะเจอกรอบของความสุขครับ อย่างเช่น ต้องมีสิ่งนั้นก่อน ต้องมีสิ่งนี้ก่อน ถึงจะมีความสุข ถ้าเราทำงานเราต้องมีบ้านเป็นของตัวเองนะ เราถึงจะมีความสุขเหมือนคนอื่นได้ คนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราเนี่ย สามารถดูแลพ่อแม่ได้แล้ว สามารถมีบ้านหลังแรก มีรถคันแรก เขามีความสุขสุดๆเลย เราเนี่ยมากดดันตัวเอง โอ้โห ต้องทำให้ได้เหมือนเขาเราถึงจะมีความสุขก่อน แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะความสุขมันดึงดูดความสำเร็จครับ คุณต้องมีความสุขด้วยตัวคุณเองก่อน พอคุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองปั๊บ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องการมันจะเกิดขึ้นครับ ครูบาลอนไม่เคยเอาความสุขของคนในสังคม มาทำให้ตัวเองมีความสุขครับ แต่ครูมีความสุขกับสิ่งไหน ครูทำสิ่งนั้น และสิ่งที่ครูทำมันทำให้ครูมีการเติบโตทางด้านการงาน ทางด้านครอบครัว ทางด้านสังคม และก็รายได้ นี่แหละคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขอให้คุณทุกคนมีความสุขตลอดทั้งวัน ทุกๆวัน สร้างความสุขให้กับตัวเองครับ และก็ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข แล้วเส้นทางที่คุณทำมันจะส่งผลให้คุณสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง อย่าง